ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง หรือ หรือเป็นเป็นไผ่ชนิดที่ทานทานสดได้เลยโดยไม่ต้องต้ม ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเราสามารถแกะแล้วก็ทานสดได้เลย กำลังออกเยอะเลย จริงๆเขาออกตลอดถ้ามีน้ำแต่เราไม่ได้รดน้ำเขาก็เลยออกหน้าฝน เต็มเลย ใครสนใจทักมาได้นะคะ ส่ง ส่งทั่วทั่วทั่วประเทศ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ยังไม่ได้ชำ ยังไม่ได้ชำ ขายหมดแล้ว